จากที่เราลงบัญชีไปแล้วนะครับ เราสามารถ ตรวจสอบ ดูรายการที่เราลงไปแล้วนะครับ โดยกดคำว่าดูตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกดูนะครับว่าเราจะดูอะไร สมมุติว่าดูจ่ายธนาคารก็คือรายรับรายจ่ายทั้งหมด ที่เราทำไว้นะครับ ดูจ่ายธนาคารก็กดดูจ่ายธนาคาร จะเห็นว่ามันมีตั้งแต่รายรับก็คืองวดงานงวดที่1 50,000 บาทนะครับ มีรายจ่ายที่เราเบิกจากธนาคารนะครับ เป็นเงินสดย่อย 50,000 จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มที่จ่ายจากธนาคารนะครับ 56,000 นะครับ แล้วก็จะมีรวมไปให้ว่าเราจ่ายไปแล้วเท่าไหร่นะครับ เงินสดย่อยเราเบิกไปแล้ว 50,000 มันเหลือเงินสดย่อยอยู่เท่าไหร่ รวมทั้งหมดที่เราจ่ายไปนะครับ เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ก็จะรวมมาให้นะครับ อันนี้ ก็คือคงเหลือเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราอยากจะกลับมานะครับ ก็จะดูใหม่ก็กดคำว่าชี้ที่ total ใหม่นะครับ จะมาดูอย่างอื่นเช่นดู เงินสดย่อยแล้วก็กดเงินสดย่อยนะครับ ก็จะมีรายการมาให้ดูว่าเราจ่ายเงินสดย่อยอะไรไปบ้างนะครับ ก็รวมมาให้ว่าเงินสดย่อยที่จ่ายไปทั้งหมดเท่านี้คงเหลือเงิน อยู่ 31,000 นะครับ จากเงินสดย่อยนะครับ เรากลับมาที่ total อยากจะดูตามเลือกก็คือดูว่าเราจะเลือกดูอะไรนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะดูว่า เหล็ก 6 มิลเราซื้อมาแล้วกี่ครั้งนะครับ จ่ายเงินไปแล้วเท่าไหร่ก็กดเลือกเหล็ก 6 มิลแล้วก็กดคำว่าดูตามเลือก มันก็จะมีเฉพาะรายการเหล็ก 6 มิลนะครับ ว่าเราซื้อมาแล้วกี่ครั้งจ่ายเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ดูรับทั้งหมดก็คือดูรายการรายรับทั้งหมด ดูเครดิตก็คือดู รายการที่เราจ่ายเป็นเครดิตนะครับ ก็คือคอนกรีตเราจ่ายเป็นเครดิตนะครับ อันนี้ก็คือยัง ลงอยู่ว่าค้างชำระนะครับ ลงอยู่ว่าค้างชำระ เรามาดูค่าแรงรายวันอย่างนี้นะครับ ก็มีค่าแรงรายวันที่เราจ่ายไปนะครับ ดูค่าดำเนินการนะครับ ก็เป็นค่าภาษีที่เราจ่ายไปลงว่าเป็นค่าดำเนินการอยู่นะครับ นี่ก็คือรายการที่เราอยากจะดูทั้งหมดนะครับ